ยามาตะโนะโอโรจิ ย้อนกลับไปสมัยที่อิซานางิและอิซานามิ สองเทพผู้สร้างกำลังสร้างประเทศญี่ปุ่นจากการกวนทะเลโคลนอยู่ มีอสูรร้ายตัวหนึ่งได้ถูกปลุกขึ้นมาด้วยเช่นกัน อสูรร้ายตัวนั้นเป็นงูยักษ์ที่มีขนาดใหญ่เท่าภูเขา มีหัวแปดหัว ในตาสีแดงก่ำ นิสัยดุร้าย พ่นไฟได้ แถมยังมีสติปัญญาอีกด้วย ขณะที่เหล่าทวยเทพกำลังสร้างประเทศอย่างขยันขันแข็ง ในอีกมุมหนึ่ง ยามาตะโนะโอโรจิก็ทำลายหมู่บ้านไปเรื่อยๆ และถ้าเรารวมพลังกันกด subscribe ก็จะเป็นการช่วยเหลือหมู่บ้านเหล่านั้นได้ ล้อเล่นนะอันนี้ ทางรอดที่แท้จริงก็คือ การส่งหญิงสาวบริสุทธิ์มาเป็นเครื่องสังเวย แล้วเจ้างูยักษ์ก็จะยอมละเว้นหมู่บ้านนั้นให้ ต่อมาเหล่าเทพก็ได้รับรู้ถึงการมีตัวตนของยามาตะโนะโอโรจิ แต่ก็ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้เลย ในช่วงนั้นเองบนสวรรค์ก็เกิดความวุ่นวายขึ้น ซูซาโนโอะเทพแห่งลมพายุ ซึ่งเป็นน้องของเทพแห่งดวงอาทิตย์อามาเทราสึ เกิดทำตัวเปรี้ยวก่อความวุ่นวายบนสวรรค์ จนคุณพี่สาวถึงกับไมเกรนขึ้น เลยถูกเตะออกมาจากสวรรค์และโดนลิบพลังต่างๆออกไปด้วย ซูซาโนโอะที่ตกสวรรค์เดินเตร็ดเตร่อยู่บนโลกมนุษย์ ก็ได้เจอเข้ากับครอบครัวที่ลูกสาวกำลังจะถูกส่งเป็นเครื่องสังเวยให้เจ้ายามาตะโนะโอโรจิ ซูซาโนโอะเกิดปิ๊งรักกับลูกสาวบ้านนั้นเข้า ก็เลยอาสาไปปราบงูยักษ์ให้โดยมีเงื่อนไขว่า ถ้าฆ่าเจ้ายามาตะโนะโอโรจิได้แล้วก็ข้าขอแต่งงานกับลูกสาวเจ้าหน่อยนะ ซึ่งทางนั้นก็โอเคกับข้อเสนอ แต่ซูซาโนโอะที่ตอนนี้เป็นเพียงเทพตกสวรรค์ พลังโกงๆที่เคยมีก็โดนยึดไปหมดแล้ว จะเอาอะไรไปสู้กับงูยักษ์ที่ตบเทพร่วงมานักต่อนักได้ เมื่อชีวิตมีปัญหา สุราคือทางออก ซูซาโนโอะได้สั่งระดมเหล้าชุดใหญ่ แต่ไม่ได้เอามาดื่มเองนะ เขาจะเอาไปให้งูดื่ม โดยเหล้าที่เตรียมมาก็รินลงอ่างอาบน้ำไว้แปดอ่าง และทำช่องประตูให้เข้ามาดื่มได้แปดช่อง พร้อมต้อนรับทุกหัวในเวลาเดียวกัน ไม่ต้องเข้าคิวรอหน้าร้าน เมื่อถึงวันนัดหมาย ซูซาโนโอะก็ได้ให้ว่าที่ภรรยาของเขาไปซ่อนอยู่ด้านหลัง มีเพียงเงาที่ทอดผ่านลงมาบนอ่างที่เต็มไปด้วยสุราเท่านั้น และแล้วยามาตะโนะโอโรจิก็ได้มาถึงหมู่บ้านตามเวลานัดหมาย มันได้เอาหัวทั้งแปดหัวลอดช่องประตูเข้ามาและซดเหล้าอย่างเอาเป็นเอาตาย ถึงแม้ว่าร่างกายจะใหญ่โตแข็งแรงแค่ไหน แต่คอนั้นไม่ได้แข็งไปด้วย ยามาตะโนะโอโรจิกินเหล้าจนเมาหลับอยู่ตรงนั้น เหมือนกับเพื่อนของฉันที่สลบอยู่หน้าห้องน้ำตอนไปเที่ยวเข้าสาร สุซาโนโอะเห็นอย่างนั้นจึงได้เอาดาบไปตัดหัวทั้งแปดแบบไม่ต้องเปลืองแรงมากนัก หลังจากที่ยามาตะโนะโอโรจิตายลง หางของมันก็ได้ส่องแสงขึ้นมา เมื่อสุซาโนโอะพาดูก็พบว่ามีดาบอยู่ในนั้น ซึ่งดาบนั้นก็คือดาบคุซานางิที่เราเห็นบ่อยๆในเกมนั่นเอง สุซาโนโอะได้นำดาบเล่มนั้นไปง้ออามาเทราสึผู้เป็นพี่สาวถึงบนสวรรค์ ทั้งสองคืนดีกัน และสุซาโนโอะก็ได้ลงมาแต่งงานกับลูกสาวบ้านนั้นตามสัญญา ส่วนดาบคุซานางินั้นถูกส่งต่อให้กับเหล่าทายาทของอามาเทราสึ ซึ่งต่อมาหนึ่งในนั้นก็ได้กลายเป็นพระจักรพรรดิคนแรกของประเทศญี่ปุ่น และดาบเล่มนี้ก็ถูกส่งต่อมาเรื่อยๆในราชวงศ์ญี่ปุ่น และถือเป็นหนึ่งในสามเครื่องราชกกุธภัณฑ์ของพระจักรพรรดิ ปัจจุบันดาบคุซานางิถูกเก็บอยู่ในศาลเจ้าอัสึตะ เมืองนาโกย่า จังหวัดไอจิ แต่มันจะเป็นดาบจริงๆ ที่ออกมาจากหางของอสูรร้ายหรือไม่นั้น ไม่มีใครรู้
หากชอบคลิปนี้กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี